สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะพี่มะเหมี่ยวนะคะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะน้องอ้อมจ้ะ จ้ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเราสองคนนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เช่นเคยนะคะ เรามาในคันของ Suzuki Swift นะคะในปี
อ่า จ้ะ
สิบสอง คันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ราคานะคะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ
อ่าสองแสน
สี่ถึงห้าพัน
ค่ะ
กว่าบาทเนาะ
ถูกต้อง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน
อ่ะ
บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าพวกนี้จะเป็นอีโคคาร์แต่ตัวเนี้ยจะเป็นเครื่องพันห้าติดแก๊ส
ค่ะ
แอล พี จี นะคันนี้เท่ากับคุณประหยัดสองเด้งแต่น้องอ้อมบอกตัว
ค่ะ
body นิดนึงมีอะไรบ้างเอ่ย
ในส่วนของไฟหน้านะคะ อันนี้ขอเป็นตัวกระจังหน้าแล้วกันเนาะ กระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำเนาะ ตัดกับตัวของแบรนด์ Suzuki ตัว S เนี่ยแหละ Suzuki นะคะ เห็นได้อย่างเด่นชัดนะคะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ คันนี้สีขาวนะคะ
เป็น
มีตัวไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ในเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ คันนี้เครื่องแรงติดแก๊ส แอล พี จี ซึ่งการติดแก๊สเนี่ยหลายๆท่านอาจจะกังวลแต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าการติดแก๊สเนี่ยเราเช็คระบบทุกอย่างก่อนออกให้คุณลูกค้าอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะคะอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันเลยค่ะ
อ่ะนะคะอันนี้ไฟก่อนออกเราก็จะมีการขัดไฟทุกอย่างให้คุณลูกค้านะคะเรามาดูตัว body ด้านข้างกันบ้างนะคะกระจกมองข้างมีไฟ
ไฟข้าง
ไฟข้างนะคะสำหรับตัวนี้อ่ะสีตัวรถกับมือจับนะคะเป็นสีตัวเดียวกันอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้เป็นคล้ายๆ Keyless Go ตัวนี้จะเป็น Keyless Go คือกุญแจเนี่ยจะอยู่ในกระเป๋าคุณไม่ต้องไปหาล้วงหาที่ไหนในกระเป๋าแค่คุณเดินมาใกล้ๆรถกดตัวนี้ได้เลยทั้งเปิดทั้งล็อกเลยนะคะสำหรับตัวนี้ไฟท้ายก็เช่นกันนะคะตัวนี้ไฟท้ายเหมือนกันอันนี้จะเป็นโฉมของปี สองพันสิบสอง นะคะเซ็นเซอร์ถอยก็มีแล้วท้ายสามารถที่จะเปิดวางของได้เบ็ดเตล็ดคุณสามารถที่จะวางรองเท้าก็ได้หรือจะวางอะไรก็ได้แต่อันนี้ยกออกได้นะต้องแจ้งก่อนยกออกได้คุณจะวางของหรือวางอะไรก็ได้อันนี้ก็เอาออกได้นะคะตัวนี้เผื่อคุณลูกค้าวางกระเป๋าสูงๆขึ้นมานิดนึงอันนี้พับนอนลงไปได้เลยเห็นไหมคะอ่าเดิมจริงๆ
ก็ ในส่วนของ Suzuki Swift คันนี้นะคะ ออกแบบมาในแนวเชิงรถวากอนขนาดเล็กเนาะ ก็คือสามารถเป็นรถครอบครัวที่
อ่า
บรรจุคงบรรจุของได้เพิ่มที่นั่งเพิ่มพื้นที่ทั้งวางของและก็เป็นพื้นที่นั่งในครอบครัวได้นะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันเลยดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ
อ่าไป
พอเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยก็เห็นได้เลยว่าเป็นภายในดำนะคะ ด้านในเป็นภายในดำแต่งออกแนวทรงสปอร์ตแนวทรงรถครอบครัวที่มีพื้นที่ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ ดูจากพื้นที่นั่งดูจากพื้นที่ วางคงวางขานะคะ ตัวนี้โอ้โหกว้างนะ ตัวนี้มีทั้งเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม มาให้ครบนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ตัวนี้เล่นได้ปกติเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นเบาะเดิมนะคะจากป้ายแดงอันนี้เบาะไม่เคยหุ้มใหม่เลยบอกแล้วว่าส่วนมากเขาใช้เนี่ยเขาขับมือเดียวพวงมาลัย cruise control ทุกอย่างปุ่มสามารถที่จะกดตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะแผงประตูด้านข้างของเบาะหลังดูได้เลยนะคะตัวนี้ใหม่มากนะแผงประตูยังใหม่อยู่เลยนะคะคันนี้เบาะก็เช่นกันไม่มีรอย
ใช่ค่ะ
เละ
ใช
หรือเยินอะไรใดๆทั้งสิ้นตัวนี้ราคาดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ
่
สองจุดเจ็ดเก้า นะผ่อนแค่ สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นเอง
ถูกต้องค่ะพี่
นะ เราคิดผ่อน สี่ถึงห้าพัน บาทนี่จากฟรีดาวน์
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วแล้ววันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้เนอะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ